สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับครัวชายน้อย Channel คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ชายน้อยก็ได้อาหารแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าแล้วครับผม ซุปเห็ดฟางพี่น้อง ซุปเห็ดฟางอุ้ยพี่น้องเอ้ยใส่บักพริกจีแจ่วนั่นแหละแจ่วแจ่วก็ได้ซุปก็ได้พี่น้องแล้วแต่จะเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะกับแกล้มกับ หมูติดมันทอดพี่น้อง หมู หมูทอดน้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะมามาเว้าหลายอย่าห่างผักกับผักแกล้มเฮาก็สิมีผักพายพี่น้องพระเอกในงานครับผมเพิ่งได้กินครับผมผักพายน้อย เคยเห็นบ่ครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ผักพายแล้วก็สิมีไอ้ผักกาดหินพี่น้อง แล้วก็สิมีกระถินผักชีผักกาดกรอบแล้วก็สิมีบักแตงบักเขือเนาะพี่น้องเนาะคือเก่าพี่น้องส้มผักกุ่มพี่น้อง รอบนี้มีดอกพร้อมครับผม เอฟ ซี ใหญ่คือเก่าพี่น้องเพิ่นเอามาให้ครับผมโอ้เป็นบุญเป็นคุณอีหลีครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เด้ออ่ะก่อนที่จะลงมือกินก็คือเก่าแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อที่จะบ่ได้พลาดการติดตามในคลิปต่อๆไปที่ช่องไหนที่ลงนะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจกับครัวชายน้อย Channel เด้อครับพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อครับต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีพี่น้องมาบ่เว้าหลายอย่าห่างคือเก่าพี่น้องพายติบข้าวมาคือเก่าครับผม <laughs> โอ้ยข้าวเหนียวใช่หน่อยกะหนึ่งมาพี่น้องมึงแนวอุ้ยขาวจูนพูนคือเก่าซุปเห็ดฟางแจ่วเห็ดฟางนั่นแหละครับ มาพี่น้องมามึงเนี่ยพี่น้องปาดถูอืมบักเขือขึ้นกรอบเพื่อเก่าพี่น้องส้มผักกุ่มพี่น้องส้มผักกุ่มปาดพี่น้องเอ้ยมีดอกพร้อมพี่น้องดอก สุดยอดพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาอืมน้องเอ้ย ปลาทูพี่น้องแซ่บคักเข้ากันครับพี่น้องนะครับ เข้ากันคือหยังเนี่ยอืมโอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดฟางสุดยอดพี่น้องผักพาย <laughs> อืมรสชาติรสชาติสิคือผักกันจองแต่ว่าแซ่บกว่าพี่น้องคันกินกับตำบักหุ่งนี่สุดยอดเพิ่นดิกินกับตำบักหุ่งเข้ากันคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อากาศปลอดโปร่งพี่น้องอืมน้องเอ้ยหมูทอดพี่น้องอืมเห็นบ่ อืม ดอกผักอืม ผักพายหน่อย อุ้ยสุดยอด ผักกาดหิน อืม ไม่เอา แซ่บพี่น้อง อืม อื้อหือ เข้ากันคักพี่น้อง อืม ส้มผักกุ่มแซ่บคักพี่น้อง โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อาหารที่แซ่บที่สุดกับอาหารบ้านเฮานำพี่น้องเนาะ เข้ากันคักพี่น้อง อืม อืม เข้ากันสุดแล้วพี่น้อง อืม ตักที่ไปเรื่อย อืม โอ้ จ้าพี่น้อง ปาดเบิ่งพี่น้อง ติดมัน เข้ากันพี่น้อง อืม เข้าบ่เป็นจีพี่น้อง อืม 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 มัน อืม โอ้พี่น้อง ถูกใจคักพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แจ่วเห็ดฟางหรือว่า เอ่อ กะกะแจ่วเห็ดฟางอะเนาะพี่น้องเนาะคันมันเอิ้นตามบ้านเฮานั่นล่ะครับ แกมกับหมูทอดพี่น้อง หมูทอดน้ำปลาติดมันเด้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อจั่งซี้เลยสุดยอด อ่ะมื้อนี้ฉันก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับผม